แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 สิงหาคมนะคะ แม่หมูก็ได้มีฤกษ์งามยามดีได้ลงมา ชมแปลงต้นหอมของตัวเองนะคะ แต่ว่า <laughs> ไม่สวยเลยค่ะ ไม่มีเวลามาดูแลเลยนะคะ เพิ่งมีเวลามาถอนหญ้าให้แล้วก็ ตัดหญ้าบริเวณรอบๆนะคะนี่ บริเวณรอบๆจะรกมากเต็มไปด้วยหญ้าที่สูง เลยหัวเข่าขึ้นมานะคะ สูงมากๆ แล้วก็ บริเวณร่องแปลงก็ หญ้าก็รกมากๆเลยนะคะ จะพามาดูต้นหอมนะคะ ที่แม่หมูปลูกไว้เนาะ นับเวลามันก็น่าจะ 3 เดือนมาแล้วนะคะ แต่ว่าไม่สวยเพราะว่า ด้วยการดูแลนะคะ ด้วยการใส่ใจดูแลของแม่หมูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ ทำไมถึงบอกว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แม่หมูไม่มีเวลาถอนหญ้าเดือนหนึ่งมาถอนครั้งหนึ่งนะคะ สมมติว่า3 เดือนแม่หมูมาถอนแค่3 ครั้งนะคะหญ้าจะรกเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ ไม่มีเวลามา ลอกใบให้เขานะคะ ต้นหอมชนิดนี้ต้นหอมแบ่งหอมเลยชนิดนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลามาลอกให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่มาลอก ไม่ขยันมาลอก ถ้าปลูกใส่กระถางแล้วเก็บกินประจำเขาจะต้นโตนะคะ โตขยายการแตกกอได้ดีนะคะ นี่ก็ ปลูกจาก1ต้นนะคะ ถามว่าแตกกอดีไหม แตกกอดีนะคะ นี่จะนับให้ดูมีกี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ จาก1ต้นมันจะเป็น10ต้น แต่ว่าด้วยความที่ว่าไม่ได้มาใส่ใจดูแลนะคะ10ต้นของเราก็จะเป็นต้นที่ เรียวเล็ก แล้วก็ส่วนต้นที่ใหญ่ก็จะมีแค่3ต้นอย่างนี้ค่ะ ไม่แตกกอ โดยปกติแล้วเขาต้องแตกประมาณ20ขึ้น30 40ได้เลยนะคะ แม่หมูเข้าใจค่ะว่าสาเหตุที่เขาไม่แตกกอ <laughs> ก็เพราะเราไม่ได้มาดูแลนะคะ ไม่ได้มาพรวนดินตั้งแต่ปลูก ไม่ได้มาดูแล ถอนหญ้า ไม่ได้พรวนดิน ไม่ได้ลอกใบนะคะ ผลประกอบการที่ได้ก็คือประมาณนี้ค่ะ เคยเห็นไหมคะ ปลูกไปแล้วทำไมไม่แตกกอ แตกกอแต่ว่าทำไมไม่ต้นใหญ่ ลำต้นทำไมถึงไม่ใหญ่ ลำต้นทำไมถึงฝอย ฝั่งนี้แม่หมูทำการ มาลอกใบนะคะ 3แถว 1 2 3 ฝั่งนู้นยังไม่ทำนะคะ 1 2 3 ตรงนี้แม่หมูมาทำการลอกใบนะคะ ก็เลยคิดไปคิดมาแล้วถึงเราจะลอกใบ ก็ลำต้นเขาได้สูงแล้วนะคะ เขาได้สูงขึ้นจากหน้าดินแล้ว วิธีการแก้ไข อย่างหนึ่งก็คือ การพรวนดินแล้วนำแกลบมาใส่นะคะ ก็จะ มูลสัตว์แล้วก็แกลบมันก็จะงามขึ้นสวยขึ้นนะคะ แต่ว่าในที่นี้แม่หมูคิดว่าการที่แม่หมูจะมาไล่ลอกใบออกทั้งหมดที่มี คือ ไม่มีเวลานะคะ มันไม่มีเวลานะคะนี่ เห็นไหมคะเมื่อก่อนที่แม่หมูถ่ายคลิปลงมันจะค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยค่ะถ้าลำต้นใหญ่ก็มีแค่3ต้นใน1กอเนี่ยดูค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลำต้นเล็กก็จะเป็น10นะคะ เป็น10แต่ว่าไม่สวยนะคะ วันนี้แม่หมูจะมาแนะนำเทคนิคนะคะ ที่แม่หมูจะทำในวันนี้ก็คือทำยังไง ถ้าไม่ไหวที่จะลอกใบก็คือขาดการดูแลนานมากๆเลยนะคะ ดู ลำต้นฝอยเล็กนะคะ แต่ก็ดีแต่ลำต้นฝอยแล้วก็ ร่องรอยของใบที่มันแห้งเหี่ยวลงไปแล้วนะคะ มันจะพันอยู่รอบๆต้นเขานะคะ แต่ถ้าว่าเกิดว่าเราปลูกในกระถางแล้วเก็บกินเป็นประจำมันจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นประมาณนี้เนาะ แต่ว่าจะแตกกอดีกว่านี้นะคะ ถ้าเราขยันมา ลอกเนี่ยค่ะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะ สมมติว่าปลูกในกระถาง หน้าบ้านเนาะ กระถางใบละ20นะคะ เราก็จะเก็บกินแบบนี้ไม่ใช่เก็บกินใบเหลืองๆนะคะ ถ้าเราเก็บกินประจำมันจะไม่มีเลยนะคะ ใบเหลืองๆมันก็จะเขียวสวยนะคะ นี่มันก็จะประมาณนี้ เนี่ยค่ะ จากที่เป็นต้นนึงเขาก็จะแยกออกเป็น2ต้น นี่ก็รอที่จะแยกเป็น2ต้นนะคะ นี่ถ้าเราเก็บกินประจำเขาจะไม่มีใบสีเหลืองนะคะ ก็จะมี ใบที่เป็นใบเขียวก็จะคอยอ้าออกแบบนี้นะคะ แล้วก็เด็ด เก็บไปใส่ ต้มยำทำแกงประมาณนี้นะคะ ชอบใส่อะไรก็ใส่ <laughs> ไข่เจียวอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ใส่แกงอ่อมใส่ลาบใส่ เมนูน้ำพริกอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะมันก็ไม่ไหวที่จะมานั่งลอกใช่ไหมคะ ก็คือ แม่หมูไม่ค่อยมีเวลาเนาะก็มัวแต่เลี้ยงเจ้าตัวเล็กนะคะ วันนี้ก็เลยจะ ทำการจัดการเลย <laughs> จะจัดการด้วยวิธีอะไรมาดูค่ะนี่ค่ะทำแล้วนะคะ ตัดเลยค่ะ ตัดสั้นเลยค่ะ ก็ต้นที่เราได้ไปก็มีต้นเล็กต้นใหญ่ผสมกันไปนะคะ ก็ อยากเอาไว้ทำกินก็เอาไป นั่งลอกใบที่มันไม่สวยนะคะ ลอกไปทิ้งแล้วก็เอาเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็เก็บได้นานนะคะ เราตัดแบบนี้มันก็เก็บได้นานนะคะ บางท่านที่ปลูกไว้แถวหน้าบ้าน ก็ทำการตัดเลยนะคะ ตัดอย่างนี้เลย ตัดให้เสมอกับหน้าดินไปเลยนี่ค่ะร่องรอยของการตัดของแม่หมูนะ นี่ แม่หมูตัดเสมอหน้าดินเลยนะคะ เดี๋ยว ก็มารอดูผลกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ในความคิดของแม่หมูก็คือ เขาก็จะขึ้นมาเหมือนกับตอนที่แม่หมูปลูกนะคะ ตอนที่แม่หมูปลูกแม่หมูก็ตัดสั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ปลูก เสมอกับหน้าดินเขาก็จะขึ้นมาสวยเลยไม่ต้องตามมาลอกใบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราตัดประมาณนี้เนาะ ใบขอบๆเขาก็จะเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ สีเหลือง สีน้ำตาลเราก็ต้องมาคอยลอกใบให้เขานะคะ แม่หมูก็เลยแนะนำเทคนิค ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าต้นหอมของเรามัน ลำต้นฝอยลำต้นเล็กแล้วก็ลอกใบไม่ทันนะคะ ก็ลอง แนะนำวิธีการตัดนะคะ ตัดสั้นให้เสมอกับหน้าดินนะคะ ลองดูนะคะแม่บ้านท่านไหนพ่อบ้านท่านไหนที่นำไปปลูกแล้วมันทำไมเป็นต้นเล็กๆฝอยๆอย่างนี้ไม่มีการเติบโตทำไมมันเล็กจังเลยนะคะ ก็แนะนำให้ตัดเนาะ หรือว่าจะทำการแบ่งแยกออกไปปลูกเลยก็ดีนะคะ แบ่งแยกออกไปปลูก แยกกระถางไปเลยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเจริญเติบโตแล้วก็ใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ ที่แม่หมูปลูกก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ใช่ไหมคะ แต่พอ เราหาเวลามาทำเนาะ ด้านบนบ้านก็ที่แม่หมูปลูกไว้ใส่กระถางก็ กำลังงามแล้วนะคะ นี่ค่ะ พามาดูนะคะ ส่วนแปลงนี้ก็ถือว่ากำลังงามแล้วนะคะ ก็แม่หมูคิดว่า จะขยายเพิ่มอีกนะคะ ใน อีกไม่กี่เดือนนี้เนาะ ก็จะขยายเพิ่มไปทางนู้นนะคะ กะว่าจะเอามันสำปะหลังออกแล้วก็ จะปลูกเพิ่มนะคะ แต่ว่าจะไม่ปลูกบน แปลงแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือมันไม่ไหวที่จะถอนหญ้าทีนี้ หญ้าเขาขึ้นมา กินอาหารแข่งกับต้นหอมใช่ไหมคะ แล้วก็ขึ้นมาเบียดต้นหอม ต้นหอมของแม่หมูก็เลยโตช้านะคะ เพราะว่าไม่มีเวลามาถอนหญ้าให้เดือนหนึ่งมาครั้งหนึ่งนะคะ ต้นหอมก็โตช้าทีนี้ก็เลยคิดว่าจะไม่ปลูกลงแปลงแบบนี้นะคะ จะทำการยกแปลงใช่ไหมคะ ยกแปลง จะทำเป็นอิฐบล็อก ทำแปลงหรือว่าจะทำเป็นไม้นะคะ ทำยกแปลงขึ้นจะไม่ให้ มีหญ้าขึ้นมาเยอะขนาดนี้นะคะ ก็คือจะปรับเปลี่ยนวิธีการปลูกไปเรื่อยๆนะคะ จะ ขยายพันธุ์ไว้ให้ พี่น้องได้แบ่งปันกันไปปลูกนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ ยังไม่สวยนะคะ หรือจะรอดูตอน จะเข้าหน้าหนาวนะคะ อาจจะสวยงามกว่านี้แม่หมูก็อาจจะมี แบ่งปันให้ไปปลูกนะคะ เร็วๆนี้นะคะ แต่ตอนนี้ก็ มีท่าทีว่าเขาจะเป็นดอกแล้วนะคะ เริ่มจะเข้า ช่วงฤดูหนาวนะคะ เขาก็จะเหมือนจะ มีดอกเริ่มโผล่มาแล้วนะคะ แม่หมูเห็นแวบๆอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ อยู่ใส่เนาะบัดนี้ โฆษณาอย่างดีเลย <laughs> อยู่อ๋อนี่เห็นแล้วค่ะ นี่ เริ่มจะเข้าหน้าหนาวนะคะ เขาก็จะมีดอกขึ้นมานะคะ นี่ เหมือนจะเข้าสู่หน้าหนาวก็เริ่มมีดอกให้เห็นนะคะ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ มันมีต้นที่ตายแล้วก็ นำมาปลูกใหม่นะคะ ปลูกใหม่ทดแทนกันไปนะคะ ก็นี่เนี่ยค่ะ นี่ เล็กๆฝอยๆก็คำแนะนำที่ดีก็คือมีแปลงมีกระถางมีอะไรก็แนะนำให้แยกเลยนะคะ แบบนี้คือแม่หมูก็ยังไม่มีแปลงที่พร้อมที่จะลงนะคะ ก็เลย ทำการดูแลประคับประคองเข้าไปก่อนนะคะ ถามว่ามันดูแลยากไหมไม่ยากนะคะ มันยากอยู่ที่เวลา <laughs> แม่หมูเลี้ยง ลูกเล็กนะคะ ก็ยุ่งๆแล้วก็เลี้ยงหมูด้วยนะคะ เวลาที่ลูกเล็กนอนแม่หมูก็รีบมา ล้างคอกหมูบางครั้งมันน้ำมันไม่ค่อยไหลโซลาร์เซลล์ น้ำมันไม่แรงนะคะรอแสงอาทิตย์ใช่ไหมคะ แล้วน้ำมันไม่แรงแม่หมูก็ ช้ากว่าจะเสร็จนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็ขึ้นไปก็ตัวเล็กก็ตื่นแล้วนะคะก็เลย หาเวลาค่อนข้างยากทำไม ถ้าเกิดว่ามีเวลา ดูแลดีๆก็คือ แม่หมูอาจจะได้แบ่งให้พี่น้องหลายๆท่านแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ ต้นหอมของแม่หมูยังไม่สวยเลยนะคะยังไม่กล้าแบ่งให้เนาะ แต่ก็มี พี่น้องที่อยากได้จริงๆนะคะก็โทรมาบอกว่า ไม่เป็นไรลำต้นยังไม่ใหญ่ก็แบ่งมาปลูกหน่อยละกันนะคะ ก็แบ่งให้นะคะสำหรับพี่น้องท่านที่ อยากได้จริงๆนะคะนี่ ยังไม่สวยก็คือยังไม่สวยนะคะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวแม่หมูจะทำการ ตัดนะคะ จะทำการไล่ตัดออกนะคะ แล้วก็จะมารอดูว่าไล่ตัดออกแล้วจะ สวยไหมรอติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะ